สวัสดีครับวันนี้เราจะมาสอนวิธีการปั๊มไลค์โพสต์ Facebook นะครับ โดยใช้เว็บของปั๊ม แอล เอฟ นะครับผมซึ่งเป็นเว็บบริการปั๊มไลค์ปั๊ม Follow ปั๊มติดตามและอื่นๆมากมายเลยนะครับ มีหลายบริการเลยนะครับ นี่เดี๋ยวให้ดู นี่คือบริการใหม่นะครับ Lemon Egg นะครับผมแล้วก็มี Facebook นะบริการเหมือนกับ Facebook TikTok Instagram นะครับก็คือ ไอ จี YouTube นะครับ Threads เนาะ Telegram นะครับ มี SoundCloud ด้วยมี Twitter มี Pinterest นะครับ แล้วก็อื่นๆนะครับมากมายเลยนะ โอเคนะครับผมมาดูกันก่อนดีกว่านะครับ ซึ่งอันนี้ผมจะใช้บริการของกดไลค์โพสต์นะครับ คนไทยล้วนมีตัวตนขึ้นทันทีนะครับ อันนี้คือจะไวหน่อยนะครับ นี่ร้อยเจ็ดสิบบาทนะครับ ต่อ หนึ่งพัน คนครับ ราคาค่อนข้างถูกนะครับ เพราะว่ามันได้ทันทีนะ แต่ถ้าเดี๋ยวผมให้ดูเป็น rate ธรรมดานะครับ อันนี้ก็จะเป็น ยี่สิบสาม บาทนะครับ ต่อ หนึ่งพัน อันนี้ก็จะถูกแต่ว่าอาจจะออเดอร์นานหน่อยนะครับ โอเคนะ มาดูกันก็คือ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ บาทนะครับ โอเค เราก็จะไปเติมเงินก่อนนะครับ ตรงหน้าเติมเงินนะ เออสำหรับคนที่เพิ่งเข้าเว็บมาครั้งแรกนะครับ ผมทำการไปล็อกอินก่อนนะครับ เพื่อไปสมัครก่อน สมัครสมาชิกนะนี่คือเข้าเว็บมาครับสมัครสมาชิกแบบนี้เดี๋ยวทิ้งลิงก์ให้ใต้คลิปนะครับ อ่า แล้วก็สามารถใส่ username อันนี้เป็นชื่อนะครับ ที่คุณต้องการจะตั้งเลยนะครับ เช่น x r x c p u ให้แบบนี้นะครับ อีเมลก็เอ่อชื่อชื่อเอ่อแล้วก็ใส่แบบนี้ไปอะไรแบบนี้คล้ายๆแบบนี้นะ แล้วก็รหัสก็บลาบลาบลานะครับ ตั้งตามความเหมาะสมได้เลยนะครับที่คุณต้องการนะ ก็มาล็อกอินเลยนะครับ อ่ะล็อกอินเลย ล็อกอินเลย จากนั้นเนี่ยนะครับ ก็เข้าไปหน้าเติมเงินเลยนะ ที่ผมบอกไปนะครับ ก็มีหลายบริการนะ เติมเงินเนี่ยก็จะมีพร้อมเพย์ TrueMoney Wallet นะ เติมด้วยซองอั่งเปา แล้วก็บัตรเครดิต แล้วก็อั่งเปากรอกชื่อกับพร้อมเพย์สลิป แต่ว่าผมแนะนำเป็นพร้อมเพย์ คิว อาร์ Code นะครับ หรืออาจจะเติมเติมเติมเงินด้วยซองอั่งเปานะครับ ส่วน TrueMoney Wallet ก็เอาเป็นว่าแนะนำสามอันนี้นะนะครับแต่พอผมจะสแกนเป็นพร้อมเพย์แล้วกัน เพราะว่ามันง่ายดีนะครับ ก็สามารถกรอกได้เลย หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ บาทนะครับ ซึ่งผมมีตังค์อยู่แล้วในนี้ ร้อยเท่าไหร่เดี๋ยวผมดูแบบ เอ่อร้อยยี่สิบนะครับ แปลว่า เพิ่มไปอีก ห้าสิบก็พอเนาะนะครับ ก็ชำระเงินนะ จากนั้น ได้ทำการเข้าไปที่แอปธนาคารของเรานะครับ ก็ของคุณอาจจะเป็นเอ่อมิโม่อะไรแบบนี้นะครับ ส่วนผมเป็นกสิกรก็คือเคพัทนะครับ สามารถเข้าไปตรงสแกนจ่ายนะครับ แล้วก็ทำการสแกนไปได้เลยนะครับผม ก็จะสามารถกดเอ่อชำระเงินได้เลยนะครับหนึ่งร้อยห้าสิบทำการ ไปโอเค เรียบร้อยครับ ก็คือจะได้นะครับ แล้วก็กดปิดหน้าต่าง อ่า อันนี้คือได้แล้ว กดไปดู ครับเห็นไหมเข้าแล้วไวมากหนึ่งวินะครับผมเข้าเลยนะสามารถเลือกหมวดหมู่นะครับ ซึ่งผมจะเอาเป็นอันนี้ใช่ไหมนะครับ แล้วก็เป็นอันนี้แล้วกันนะ เป็นกดกดไลค์นะครับ อาจจะเป็นกดใจก็ได้กดไลค์ก็ได้นะครับ เอาเป็นกดกดใจดีกว่าแบบนี้นะครับ ผมจะโพสต์ประมาณนี้แล้วกันนะครับ เป็น test เฉยๆนะครับ พร้อมรูปแบบนี้นะ แล้วก็ทำการปรับนะทุกคนอย่าลืมนะครับว่าโพสต์ที่คุณจะปั๊มเนี่ยต้องเป็นโพสต์ public เท่านั้นหรือโพสต์สาธารณะนะครับเนี่ยเช่นแบบเป็นรูปโลกเนี่ยอันนี้คือโพสต์สาธารณะนะสามารถปั๊มได้นะครับ แต่ถ้าเป็นแบบพวกเอ่อ OnlyFans แบบนี้ไม่สามารถปั๊มได้นะครับครับให้เข้าไปแล้วก็ copy link นะครับ ในมือถือก็สามารถกด สาม จุด แล้วก็สามารถเอ่อ copy ได้เช่นเดียวกัน แต่แต่ว่าในคอมเนี่ยต้อง copy ผ่าน ยู อาร์ แอล แบบนี้นะครับ แล้วก็สามารถเข้าไปในเว็บ แล้วก็สามารถเลื่อนมาด้านล่างนะครับ แล้วก็สามารถวางได้เลยครับวางลิงก์ไปนะครับ แล้วก็จำนวนเนี่ยนะ หนึ่งพัน นะ แต่ว่าความจริงเนี่ยนะครับขั้นต่ำเนี่ยแค่ สิบ บาทเท่านั้นนะครับสำหรับบริการปกติส่วนบริการนี้ครับขั้นต่ำยี่สิบ ซึ่งก็คือ สาม บาทเท่านั้นนะครับแต่ผมจะปั๊มไปเลย หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ บาทนะทำการการเนี่ยทำการกดได้เลยนะครับ ต้องเช็คก่อนนะว่าลิงก์ใช้งานได้นะครับนี่ แต่ถ้าสำหรับบางคนเนี่ยลิงก์มันจะเขียนอย่างนี้ เอฟ บี จุดอ่ะแบบนี้ทำยังไง ต้องเราต้องไปแปลงก่อนนะ เป็นแปลงก่อนนี้นะครับ เข้ามาตรงลิงก์วันนี้ แล้วก็สามารถแปลงไปนะครับ จาก เอฟ บี จุดเนี่ยจะกลายเป็น facebook ดอท คอม นะครับ ซึ่งก็จะสามารถปั๊มได้ แต่ถ้าเป็น F แต่ถ้าเป็น เอฟ บี จุดปั๊มไม่ได้นะนะครับผม แล้วก็กดยืนยันไปเลยนะครับ แบบนี้ แล้วก็จากนั้นมันจะบอกว่าได้รับคำสั่งซื้อของคุณแล้วนะครับ ก็รอไปนะครับ รอไปสักครู่หนึ่งนะครับ หรือจะสามารถเช็คประวัติได้ตรงนี้นะครับ ผมนี่นะ ประวัติตอนนี้ก็ยังเป็นรอดำเนินการนะครับ ผม ตอนนี้สถานะนะครับ หลังจากผ่านไปแค่ประมาณ สี่ห้า วินะครับ ก็ขึ้นว่ากำลังประมวลผลแล้วนะครับ ผมงั้นเดี๋ยวผมจะลอง refresh รอบหนึ่งนะ โอเค ยังไม่ขึ้นนะครับ เราลอง refresh ในเว็บด้วย อ่ะ เห็นอะไรไหมครับ นี่นี่เริ่มขึ้นมาแล้วเห็นไหม อันนี้คือแบบแค่ประมาณประมาณไม่ถึง สามสิบ วิ อ่ะ คือมากันแล้วนะครับ ลอง refresh อีกรอบหนึ่ง อ่ะ ขึ้นเรื่อยๆนะ ไม่ต้อง refresh ก็ขึ้นนะครับ เห็นไหมเนี่ย มากันเรื่อยๆเลยนะครับ เออ เสร็จเรียบร้อยนะครับ ตอนนี้ หนึ่งพัน หนึ่งพัน กดใจเรียบร้อยนะครับ อันนี้ก็คืองานเสร็จเรียบร้อยนะครับ มาดูในเว็บกันเลยดีกว่านะครับ กด refresh ไปทีหนึ่ง เสร็จสิ้นแล้วนะครับ นี่นะครับผม เสร็จสิ้นแล้วนะครับ ก็คือได้ทันทีเลยนะครับ ผม เป็นไงไวไหมนะครับ ผม ผมทิ้งลิงก์เว็บไว้ให้ใต้คลิปนะครับ ใครสนใจใช้บริการนะครับ สามารถไปกันได้เลยนะครับ ที่ปั๊ม แอล เอฟ ดอท คอม นะครับผม โอเคนะครับ ส่วนนี้ก็ไปกันก่อนนะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย